ดอดหน่อยสองตัวน่ะ มันนี่ก็พากันติ่งคิงยากแต่มื้อเนี่ย ดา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  ดาดา ดาดา ดาดาดา ดา ดา ดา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  ชาดา ชาดา ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร ออกกำลังกายมือละสิบรอบ กระบอกทอมะยางเลี้ยงควายมือเดียว พี่น้องเอ้ย ลงน้ำลงหนองลงน้ำลงหนอง ลงน้ำลงทา ไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อไปเด้อ ลงน้ำแล้วลงน้ำเร็ว หีดดีเนาะ เอา อย่าสัตว์กันอย่าสัตว์กัน มันสิไปลงข้างใดเนี่ย
ลงไง นี่ หัวเขา
อืม ไว้บ่คันเอาเอาเอา เอา
ลงมาไหม มึงสิลงมึงสิบ่ลง
<laughs> ลงอยู่จ้าลงแล้วลงแล้ว
ทำลงไปไหม
ตัวเว้นไก่ตกดินแล้วพี่น้อง
ลงไปบ้าน ลงไปเนาะ
โอ้ก็ได้สระใหญ่ดีแท้ไอ้อ้วนไหม สระไอ้อ้วนนี่ประมาณ ความยาวประมาณ สามสิบเมตรได้อยู่เด้เนี่ย ความกว้างก็ประมาณสิบห้าเมตรได้อยู่ สิบห้าคูณสามสิบเมตรได้อยู่เด้เนี่ย สระใหญ่เติบ เรียบร้อยโอเค ยังอีน้อยๆว่าลงน้ำมัว
ทางมันทุ่งมัน
เออ
ไปเหนียวกันกินน้ำในอ่าง
<laughs>
ทางแตกหลายเทื่อแล้ว
ติ เอ้ย เหี่ยกันกินน้ำเนาะ เอาสิคือสิไปขึ้นทางพุ่นบาดเนี่ย Go back go back go home คอก Go home คอกแล้ว อาบน้ำแล้วก็ go home กลับคอก
โอ้ยมันมีแนวพอ
เลี้ยงเลี้ยงความหวานหรือเลี้ยงความความขม
อื่นก็บ่ลง ขมหลาย
มันอื่น มันขมหลายเตี่ย โอ
ขมหลาย้
ยผักกระเดาแม่กำลังเป็นดอกพี่น้องเอ้ยมาเด้อ มาเอาผักกระเดาไปลวก
ที่ว่า
ขมหลายวะเตี่ย
ขมหลาย
กินกับลาบอันหมู ลาบปลาดุก ที่สิเสียบเถอะ
กินกับหยังกระแซบลวกว่าแต่แซบโอ้
<laughs> มาแต่ลวกกระแซบ
ใช่ลวกกระแซบ
<laughs> เหนื่อยง่ายเหนื่อยง่ายแล้ว เป็นแต่สดชื่นแต่ลงน้ำแล้ว เออ
น้ำเดียวก็สิเลียนเนาะ
เออ
แก่เสี่ยวอีเฒ่า
มันมันมันหยอกกัน น้อยๆสองอันหั่น เออคุณน่ะโอ้กำลังขี้ดื้อ
โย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 อีเฒ่าโย
อืม
โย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  โยโย
เอาเอา ไปพระวัดเนาะ ค่อยหน่อยกำลังเห่า ไปปะเนี่ย ตะเวนกำลังสิรับขอบฟ้า ยังหอดคอกกับคำพอดี โอ้ปีหน้าสิบ่เป็นสาวกว่าพุ่นหรือคันบ่ขาย
อยู่ว่างนี่นะครับผม
อืม ข่อยคิดว่าปีหกสี่จะต้องได้ขายควายอีก
ขายอยู่ขายทุกปี
อืม เพราะว่ามันสีหลายมันสิเกินกำลังเจ้าของเลี้ยง
คงอยู่พวกไปทำอย่างนี้นะ หลาย
มาเด้อพี่น้องเด้อมาไล่ควายซอยกัน ไล่ควายเข่าคอกซอยกันจ้า มาเด้อ <laughs> หลวงพี่มาไล่ควายซอยกัน <laughs> เมื่อนั่น ว่าน แม่ก้องเราถามหาคอยพ่อเอื้อยฉันว่านะ ถามหาอยู่สันดอก
มัวเลยโทรหาน้องจักเดียวจักไปจำเจ้า อยู่จังไรกินจังไรเว้อหัวหน้าก็ได้
<laughs> คันว่าหลวงพี่เราสิหงจักอยู่ดอก <laughs> เธอมาออกกำลังกาย
ย่างอยู่เบิดมือเอารถ
<laughs> เจ้าสิบ่ได้สิบโลพุ่นหรือ
ฮะ
เจ้าสิบ่ได้สิบกิโลพุ่นหรือแต่ละมื้อ
ย่างอยู่เบิดมือย่างอยู่ว่ามันนี่ล่ะ
อืม ย่างปานนี้ก็บ่จ้อยวะติ
อืม ซอยบ่มีเปลี่ยน
ข่อยว่าข่อยอ้วนขึ้นเด้นี่ไอ้อ้วน
ฮะ
ข่อยว่าข่อยอ้วนขึ้นวะ
โอ้ยกินบ่มีพอหีบ เอาอย่างมันอ้วนดอก
เอ้าข่อยอ้วนขึ้นข่อยไปชั่งน้ำหนักป้าดห้าสิบเอ็ดพะนะ ป้าข่อยบ่เชื่อข่อยบ่เชื่อซั่นดอก
เขาก็ปันได้ก็สิปันให้เจ้าหลายๆก็บ่ไปจะยี่สิบโลรถเจ้า
ข่อยอ้วนขึ้น บ่บ่บ่
รุ่นไปบ่เปลี่ยนรถ
แต่ส่ำนี้ข่อยก็ว่าข่อยอ้วนอยู่นี่โอ้ย หุ่นบ่ดีเลยบาดเนี่ยอ้วน
นะ
มันหยังก็บ่งาม
โอ้ยแต่ว่าจอยยังไงเราบ่เคยมีมีความรู้สึกว่าจอยอย่างเดียว
อ้วนแล้วมันค่อยดี มันก็เป็นตาฮัก
โอ้ย อยาก หุ่นคือดาลิงดาราอยู่เหลือ มันแม่นอีกเด้อล่ะคันหุ่นคือดาราบัดนี้ได้ ไปเล่น โอ้ยบ่ไหวบ่ไหว
หนังมาติ เป็นหยัง
เอ้าดาราอยู่ยากแล้วเจ้าบ่เห็นหรือ
เออ ปะปาลัสซี่กันหลาย
ไปขี่แต่ละเที่ยนี่ก็เป็นข้าวตัว ดารา
มันคนดังเนาะเฮ็ดหยังก็ดัง
โอ้ย อันนี้บ่ต้องไปเปลี่ยนดอกเขา
อืม
นี่ล่ะ
อืม
สบาย
เขาก็เป็นยูทูบเบอร์จั่งซี้ล่ะ สบาย
ยูทูบเบอร์
เออ
บ้านกกอกวะ
บ่ <laughs> บ่เอาบ่เอา
เพื่อดังไงล่ะยูทูบบ้านกกอกเนี่ย
เอาป้าน้องน้ำพุกนี่ละ
โอ้ยตายตายตาย เขาก็ใช้ชื่อว่าบ้านกกค่อยเนี่ยเพียง
<laughs>
เพราะได้ดังคือเขาเจ้านี่
เอามันก็มันก็หยอกกันดีเถอะล่ะสามไอ้
เอ้ามุ้ยเรียกเลยที่กระตือกเดินดิ
สาม <laughs> ลงนานมาดีดองดองเมีย
เป็นที่ดอก
คุณน่ะ
นี่ละอัน อัน อันสะก็เหตุเลยอันย้ำฝนฟ้าไม่ฝนไม่อ่ะ
เออ
ทุกนี้เราก่อนน่ะ
น้อยๆน้อยๆแล้ววะเตี้ย
แมน
มันห่าวเด้
ว่า
ควายห่าวควายห่าวควายห่าว
พอช่วงนี้ลงแล้วก็
เออ
คุ้มเท่าตัวเป็นบ้าบัด
อืม
หาพวกงอเนาะเนาะ นี่เท่านั้นเรื่องเขา ก็อยากปล่อยมัน
เอาคือจอด คือจอดวันนี้
เขาเจ้าบ่แทงเขามันบ่ค่อยดุงไงเอ้ย
บ่
เขาเจ้าไปทับตัวใดสิ
ทับควายอันน้ำกันอยู่หั่นล่ะ
อืม
เพิ่นสิเอาไล่ขึ้นไปเลี้ยงอยู่เทิงภูแล้วเขาเจ้าก็ปล่อยใส่กัน
แค่พอพอพันไงบ่
แล้วแต่มันสิเซิงตัวใด
พอพันไงบ่
ก็ใหญ่อยู่นะ
อืม
สูง โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ว่า ถ้ารู้จักว่าต้นปลายสายเล่าก่อมาใส่นี่ ก็สิราคาดีอยู่เพราะว่า
อืม
สูงอ่ะ สูงกว่าควายบ่เก่งแหม
โอ้
ใหญ่กว่าควายบ่เก่งอีก
เอาเขามันอายุหลายกว่านี้มันก็ง่ายกว่านะ
สูงดีดี แต่ว่า เราก็บอกว่ามันเป็นควายอัน บ่รู้ว่าเป็นมาจั่งใด สินะ
นี่เขาวะเนี่ย
มีเขาบ่วะติ
คนแทงเขาบ่
บ่บ่แทงนะพอวัดเนาะ บ่แทง มันเป็นควายดงแหม
อืม ตัวดำๆขนยาวๆสิ
ตัวดำๆใหญ่ๆ
เขาเจ้าว่าผูกดอก
แม่น แต่ว่าควายกับเจ้าฮู้ๆแหมอ้วน
อืม
บ่เป็นก็ต้องเหลืองลาคือจังเฮานี่เด้
ผู้ใดไปไหวก็ได้สิ
ควายกับเจ้าฮู้ เออ เฮาอยู่ใกล้ๆมันก็ก็เรื่องก็แก่นเฮาแหม เป็นตาตาฮักเป็นตาเอามาเลี้ยงอยู่
ควายบ่เคยถือเชือก
เออ
มันถือเชือกแล้วเป็นไปเชือกนึงเรื่อง
มันสิคีนดังแต่
มันถือเชือกแล้วก็แล่นไว้บนจอดแล้ว
อืม ตาสะอ่อนอยู่
อันนี้ก็ทั่วที่เป็นเชือกบนธรรมดาเนาะผมก็สนตั้งแต่ได้ขวบพุ่นเนาะ
อืม
ขนาด เขาบ่สนแต่น้อยมันก็บ่จะเชือกจะขอโอ้ย
อืม เขาเจ้าก็ดีดี เขาเจ้าเห็นเฮาไปเขาเจ้าก็พาไปไทย คอนั้นคอกนี่สินะ
เขาเจ้าบ่ได้เลี้ยงดอกว่าแม่นเจ้
ฮะ
เขาเจ้าบ่ได้เลี้ยง
เขาเจ้ากะยามนี้เขาเจ้าเอามาเลี้ยงอยู่ข้างล่าง
อืม
น้ำไห้หัวไห้ไปนะ
อืม
แต่ยามฝนเขาเจ้าไล่ขึ้นทางภู
พูดเนี่ย
อืม ภูล้นไผ่ล้นมัน ส่วนมากก็จะเป็นอยู่เลาะตีนภูกระดึงนั่นแหละ
เขาเจ้ามันเป็นโลนดอก
อืม
ออกลูกก็บ่เห็นแม่นบ่นี่
บ่ ยามพุ่นล่ะไปไล่เอามา จังค่อยเห็นเป็นตัว ท้องก็บ่เห็น ลงมาจากภูแล้วจังค่อยเห็นว่ามันท้อง
อืม
อืมบ่ได้เสียค่าทับจักบาท สั่นว่า
แม่นแล้ว
<laughs> ก็ดีอยู่ ยัง
ยังไงเนี่ย
ไอ้ว่านตัวพุ่นน่ะ <laughs>
มันฮ้อนเนาะ น้ำแรง
เพราะว่า ปากเพราะว่ามันเต็มด้วยไงพุ่นเตะ <laughs>
อืมทำไป ของน้ำนี่เป็นประจำ
ตะวันยอแสง โอ้กิโลหนึ่งก็ยังฮอดอยู่เว้ย
โอ้หอดแต่เนาะไม่ยาก หลายก็นั่นเลยเว้ย อือฮึ
เอาเขาคอกเลยบ่เนี่ย
เก่า
โอ้ยหาว <laughs> ยังตอนควายซื้อกะหาว
อืม
ตะวันชิงพลบ
ไป เฮ้ยไป
บ่ได้ตามร้อยนักปราชญ์เนาะ หญ้าบักยุบหยาบหลายหลายอยู่เนี่ย หญ้าอันบักไม้ยลาบเนี่ย หลาย ดอกมันงามงามดอกสีม่วงๆ เอา คือบ่เข้าทางนี้ละสามตัวหั่น ดอกจันกำลังบานงามย้ำเนี่ย
จานน้ำนิ้ว
อืมดอกบังงิ้วผา ดอกบังงิ้วผาเพิ่นไปเฮ็ดแกงกัน
มา
เฮ็ดน้ำยาขนมจีนเฮ็ดหยังฮะ
น้ำยาน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวจ้ะ
เอ้าคนเหนียวเขาเอิ้นเงี้ยวตัว
จ้ะ
เขาบ่นงิ้วตัว มันเขาก็เอิ้นงิ้วเนี่ยแหละคิว
เออ
ในทั้งถึงเป็นหมกงิ้วปิวลงมาเป็นหมกนุ่นยัดใส่ผ้าอ้อมๆเขาเอิ้นว่าหมอนตัว
เห็นดอก บ่ <laughs> ก็มาเป็นเชือกของน้องนี่เถอะ โอ้
ก่อนหมกนุ่นเนาะไปละไป
เออ
ไปคว้าไง โรดีครับ คอยคอยยุ่งก็คอยบ้านหนองอย่างไร เออเนี่ย
สวัสดีจ้า
จ้า
เป็นไดจ้า
เมื่อยเมื่อย
แบกกล้องสามกิโล
เออ แบกกล้องสามกิโล น้ำหนักกับประมาณสามกิโล
พอดีกันมับ
สามสามเป็นเก้าเก้า
ชั่วเลียวไปเห็นตะพอดลิ้นหอยอยู่
ไว้ไว้ไปแล้วทั้งนั้นเห็นมันกี่วัน
เฮ้ย
แล้วนี่แอน
เบื้องใส่ อย่าลวงอย่าลวงอย่าลวง ไปไปอย่ากินดอกมะม่วง ดอกมะม่วงตัวนี้แต่มันแสบอ่ะ โอ้มันดอกมันแสบมากมันแสบไปเลย <laughs> เจ้า เจ้า นางงามมาแล้ว นางงามเข้าคอก ตัวที่สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไปลูกหลาไปอย่าชนกันอย่าสวนกัน สมัครสมานสามัคคีกัน แน่
รักเด้อ
แน่แน่แน่
นะ รักเด้อ
<laughs> มันหลายตัวโพดไอ้วัน ขยาย ขยายทั่ว
อีกครั้ง
บางตัวก็แทบไม่ได้กินน้ำ
มันกินมาแล้วมันกวนซื่อๆเนี่ย
เออกวนหน้าดัง
กินมาแต่น้าพุ่นอ่ะ
เออ
ไป น้ำอยู่น้าบ่จะคือจะอยากเลย
บ้านบกม่วงกำลังออกดอกเต็มต้นเลย
มา ขอไหม มาเล่น ต้องตีเดินหาได้หรือ
จ้าพี่น้องมื้อนี้พี่แลมมี่กับไปอ้วนควายดอนกะ พากันมาเลี้ยงควายออนไลน์เนาะจ้าเนาะ <laughs> ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเพลิดเพลินเนาะพี่น้องเนาะจ้า พี่แลมมี่กะเครียดๆมาจากงานเนาะจ้องหน้าคอมซุมื้อซุมื้อ กะมาเห็นไอ้อ้วนควายดอนมาเลี้ยงควายจังเสียเฮากะ เพลิดเพลินไปนำแล้วก็เสริมสร้างบรรยากาศหัวให้ไปนะให้พี่น้องได้เบิ่งนำจ้า เอา วันนี้เฮากะลาไปก่อนไว้อ้วนเนาะ จ้า ความสุขสำบายจงมีแก่พี่แก่น้องสุผู้สุคนจ้าอย่าลืมนะจ้าถ้าจากเบิ่งพี่แรมมี่กับทีมงานว่าสิไปไสแน่กะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อจ้ามื้อนี้กะสวัสดีจ้า ไอ้อ้วนเรากำลัง ผูกควายอยู่จ้า ป้าขี่ควายหลายดอกไอ้อ้วน
ผมเพิ่นมาเอาเรื่อยนี่ล่ะ
เตี้ย
ไปลักไปลักคุยคุย คุยไปลักเด้อ คุย คุยไปลักไง โยโย โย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  โย
มาสองตัวก็ได้มา สองตัวก็ได้มา มามาให้กอดในเราเร็วมาให้กอดในเราเร็ว มาให้กอดคอในเราเร็วเร็วเร็ว มา